รายการนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์โดยตรงของผู้เล่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มิได้มีเจตนาลบหลู่ ดูหมิ่น และด้อยค่าความศรัทธาของใคร กรุณารับฟังด้วยความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องเล่าจากพราย มีเรื่องเล่า เรื่องที่เพิ่งไปเจอมาล่าสุดเลย เพราะว่าปายเพิ่งไปจีนกลับมา ก็ขอให้ชื่อเรื่องว่า เด็กขี่คอ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้แบบว่าละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันที่ปายเจออ่ะมันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่พอสมควรนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าคือคนจีนอะนะ ตอนเนี้ยเขาจะฮิตมากๆในเรื่องของการที่ ทำเด็ก ทำเด็กหมายความว่าคืออยากมีลูก แต่ว่าการอยากมีลูกของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้ชายแบบบ้านเราซะส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้ชายกับผู้ชาย ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการซื้อขายสเปิร์มกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าคนคนเป็นแม่กับคนเป็นพ่อคือผู้หญิงทั้งหมดเลย แล้วเขาก็ต้องไปหาเชื้อของผู้ชายเนี่ยมาใส่ พอเสร็จแล้วพอมาใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็มีการที่แบบว่าลูกได้มีพัฒนาการบ้าง บางคนก็หลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในเคสเนี้ยนะก็คือมันมีเหตุที่ ปายอะได้ นัดเจอกับเขานะคะ แล้วก็มีนัดในเรื่องของการดูดวงอะไรตามปกติ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาต้องการที่จะให้ปายช่วยเลือกสเปิร์มให้ เอ่อ เพื่อนใหม่อะที่เขาคลอดลูกสำเร็จอะเขาก็เป็นคนแนะนำมา แต่ตรงเนี้ยปายก็คือไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ที่ปายเจอเนี่ยก็คือได้ ได้ไปที่โรงแรมไฮแอท ต้องใช้คำนี้ เพราะว่าการที่เขาคลอดลูกกันเสร็จแล้วคนจีนเขาจะให้อยู่ที่บ้าน ห้ามออกจากบ้านเนี่ย ยี่สิบแปด วัน แล้วก็บ้านเราเนี่ย บ้านเราคือต้องอยู่ไฟใช่ป่ะ คนจีนเขาต้องใส่ชุดอุ่นๆ ไม่เปิดแอร์ ไม่มีลมอะไรเงี้ย ห้ามโดนลมเนี่ย ยี่สิบแปด วัน เขาก็เลยมีแบบเป็นที่เหมือนคล้ายๆกับเป็นคลินิกอะไรอย่างเงี้ยให้ไปอยู่ ไอ้กลุ่มเพื่อนไปก็เลือกที่จะไปอยู่ที่โรงแรมไฮแอท คิดดูดิ ยี่สิบแปด วันอยู่โรงแรมไฮแอทกลางกรุงปักกิ่ง คือละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะ มี มีคนเลี้ยงให้นะคะ แล้วก็มีคนทำความสะอาดให้ มีอาหารให้หกมื้อ มีหมอตรวจ มีพยาบาลมาตรวจ ทีนี้มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาเพื่อนมา เพื่อนก็อยากมีลูกก็เลยเอาเข้ามาปุ๊บ พอทีนี้เอาเข้ามานั่งคุยกันเนี่ย ตอนที่ตอนที่เขาเดินเข้ามานะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวเตี้ยๆ ลำๆ แล้วผม โอ้ พูดแล้วเหมือนตัวเองเลย <laughs> ใกล้ๆกับตัวเองเลยผมประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ เขาก็นั่ง แล้วก็อีกคนนึงก็คือตัว ตัวสูงใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่แว่นเป็นผู้หญิง แล้วสักแป๊บนึงไปก็เห็นว่ามันมีเด็กอะเดิน เดินมาเดินจากข้างหลังเขาเราก็รู้ว่าเป็นเด็กผีอะนะเพราะว่าเขาทะลุประตูมาเดินตามกันมาเพราะว่าประตูมันปิดไปแล้วก็มานั่งพอมานั่งปุ๊บเนี่ยเราก็มองหน้าแล้วเราก็ถามว่าเออจะดูเรื่องอะไรคือถ้าจะดูเรื่องเกี่ยวกับแบบเรื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ดูไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขดวงอะค่อนข้างเยอะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย เขาเนี่ยนะทำลูกทำทำลูกเนี่ยเอาใส่เข้าไปเนี่ยแล้วลูกอะได้เสียชีวิตก็คือเสียชีวิตในครรภ์เนี่ยประมาณช่วงประมาณหกเดือนหนึ่งคน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือก่อนคลอด คือเด็กไม่หายใจอ่ะอีกครั้งหนึ่งเท่ากับเด็กเสียชีวิตไปสองครั้งที่ใกล้จะเกิดแล้วเตรียมที่จะหาฤกษ์วันคลอดแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ทำพิธีอะไรทั้งสิ้นเขาแต่ว่าการที่เขาเอาเด็กออกอ่ะเขาต้องคลอดเหมือนการคลอดลูกปกติก็คือต้องต้องเบ่งแล้วต้องต้องเอาให้ออกเพื่อให้น้ำคร่ำออกแล้วก็เด็กออกมาแต่คือเด็กอะเสียชีวิตแล้วแล้วก็เอาเอาเด็กเนี่ยไปเผาแล้วก็ไปทำพิธีเหมือนเด็กที่เสียชีวิตจริงๆเลยอย่างเงี้ยทีนี้พอนั่งฟังปุ๊บอะ สักแป๊บนึงนะไปก็นั่งเวลาไปดูดวงไปก็ต้องนั่งจดแบบนี้ใช่ปะนั่งจดแล้วห้องมันเงียบมากอะเพราะว่ามันมีคนที่เพิ่งคลอดลูกอะเขาก็เลยปิดแอร์ปิดทุกอย่างหมดแล้วก็นั่งกันอยู่สามคนไอเด็กที่ไปเห็นนะเด็กผู้ชายตัวประมาณแบบตัวเล็กๆเลยอะเขาเดินเข้ามาตามผู้หญิงสองคนเนี้ย ไอเด็กคนเนี้ยมันเริ่มมองอย่างนี้เลยมันเริ่มมองหน้าไปแบบจ้องเลยแล้วเริ่มตาเขม็งเลยนะเสร็จแล้วไปก็เลยถามว่าแล้วยังอยากจะมีลูกอีกไหมถ้ามีอ่ะจะเอาผู้หญิงหรือผู้ชาย ไอ้ตรงนี้เขาบอกว่าอยากได้ลูกผู้หญิงแล้วไม่อยากได้ลูกผู้ชายแค่คำนี้แหละมันแบบ เด็กเขา เขาคงโกรธอ่ะเพราะเด็กที่มาคือเด็กผู้ชายใช่ปะเขาขึ้นมาขี่คร่อมตรงคนที่ผมสั้นอ่ะที่เป็นคนเป็นแม่เป็นคนท้องอ่ะขึ้นมาแบบ ปุ๊บขึ้นมาก็คือขาเขาล็อกคอแล้วก็เห็นตรงเนี้ยคือจิกแล้วก็ตาก็จ้องจ้องมาที่ปลายอะนะมองแบบแข็งเลยแล้วอยู่ดีๆตัวคนเนี้ยเขาก็หายใจ <coughs> หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกโอ๊ยปวดหัวมึนอยู่ดีก็คือ ก็ก็พูดอะไรไม่ได้เราก็มองแล้วก็แบบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดได้ไหมเขาก็บอกว่าทำไมอ่ะอยากรู้ว่าจะมีลูกผู้หญิงได้ไหมบอก ใจเย็นก่อนนั่งพักก่อนแล้วก็เลยเขียนบทท่านยมให้เพราะว่าเด็กอ่ะมันบอกแล้วว่า มันจะไม่มาเกิด มันจะไม่มาเกิดแน่นอนถ้าไม่เอามัน <laughs> หมายความว่าถ้าสมมติเลือกเพศ มันเลือกได้เนาะว่าจะเอาไข่ผู้หญิงหรือไข่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มีไข่ผู้ชายเหลือไม่มีไม่มีเชื้อที่เป็นผู้ชายอ่ะเหลืออยู่แล้วเหลือแต่ผู้หญิงทางนี้เขาก็เลยจะเอาผู้หญิงแต่ไอเด็กคนนี้มันจะต้องเกิดมาให้ได้เลยแล้วเขาไม่สามารถจะเปลี่ยนเพศได้เขาก็เลยจะขวางหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเขาไปทำลูกอีกรอบนึง เด็กที่จะเกิดมาเนี่ยมันต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มาเกิดก็จะกลายเป็นผีที่เป็นลูกที่เสียชีวิตอะแล้วก็คอยตามอยู่ตลอดแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่ ตัวผีนะไม่โอเคแต่ตัวคนที่ให้กำเนิดเนี่ยเขาไม่รู้และทีนี้เนี่ยไอ้ล็อตที่สองเนี่ยคือก็เลยถามก็เลยต้องถามตอนที่ตัวแม่เขานั่งแบบนั่งนั่งจะเป็นลมนั่งดมยานะปาก็เลยถามถามเด็กที่ที่จิกหัวแม่ แล้วก็เอาคอเอาเอาเท้าหนีบคออย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่า แล้วอยู่อะตายมากี่ครั้งเพราะว่าเขาเสียเด็กเขาเสียชีวิตสองครั้งใช่ไหมเขาบอกว่าเด็กอะ ตัวเขาอะมาเกิดครั้งแรก แต่เกิดครั้งแรกเนี่ยมันมีปัญหาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างนึงเหมือนเหมือนเส้นเลือดหรืออะไรสักอย่างมันตีบแล้วก็ทำให้เลือดมันมันมันบล็อกอะค่ะไม่ทำงานในตัวเขาก็เลยไม่โตขึ้นอะไรแบบเนี้ยเขาพอเขาเสียชีวิตตอนนั้นเขาก็เลยออกมาอยู่ข้างๆพอมาออกมาอยู่ข้างๆปุ๊บเนี่ยแล้วแล้วสองคนเนี้ยก็ไปฉีดไปฝังไข่เข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งฟองใช่ไหมแล้วก็ท้องท้องไปถึงใกล้คลอดเขาก็เลยจัดการเพื่อไม่ให้คลอด งงปะเด็กก็คือไปไปพยายามเด็กผีอ่ะพยายามเหมือนวิญญาณตีกันอ่ะเพื่อให้วิญญาณข้างในอ่ะมันไม่อยู่พอไม่อยู่ปุ๊บมันก็จะเหลือแค่ร่างพอทีนี้เหลือแค่ร่างปุ๊บมันก็กลายเป็น dead body ก็คือเด็กตายไปละ และตรงเนี้ยเขาก็คือหลอกเข้ามาเข้ามาเสริมในตัวเขาก็ทำไม่ได้ไงก็เลยกลายเป็นเหมือนเด็กแบบเด็กตาโปๆแล้วก็คอยเกาะแม่อย่างเงี้ยไปไหนไปด้วยกันแล้วก็รอจนกว่าที่เขาจะได้เกิดทีนี้ก็เลยบอกเขาบอกว่า เราก็ต้องทำพิธีให้เด็กคนนี้เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าแบบที่ที่เสียชีวิตไปสองรอบเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรและทำไมถึงแบบ เลือกผู้ชายไม่ได้ทำไมถึงมีเหตุแบบนี้ก็คือเหมือนต้องมานั่งอธิบายให้เด็กอ่ะเขาฟัง ก็สิ่งที่เด็กเขาอยากฟังคือเด็กเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลือกผู้หญิงได้ทำไมถึงทำไมถึงไม่เลือกผู้ชายแล้วเขาไม่เข้าใจคำว่าผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะมันมีอะไรกันแล้วมันมีลูกด้วยกันไม่ได้เขาคิดว่ามันก็ออกมาได้สิก็มีอะไรกันแล้วก็เขาก็เข้ามาในท้องแค่นั้นปกติคือเด็กเขาเข้าใจแค่นั้นไงเขาไม่รู้ว่าเราเลือกเพศได้เราเลือกเชื้อได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยกว่าจะเคลียร์กันเสร็จนะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ สองถึงสาม ชั่วโมงเพราะว่าตัวแม่เขาก็นั่งเพลียเป็นลมนั่งหนักคอปวดไหล่หายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ตัวผีเด็กมันก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องมันเป็นเด็กอะเนาะแล้วก็เป็นภาษาจีนด้วยแล้วก็งงงๆไปหมดแต่ก็สุดท้ายก็คือปายก็ต้องเอาท่านยมเนี่ยให้ตัวสองคนที่ดูดวงเนี่ยห้อยคอไปแล้วก็ให้ไปทำบุญให้ ให้เด็กเนี่ยเขาได้เข้าใจก่อนก็คือให้เขาอะไปคุยกันเองที่บ้านว่ามันเกิดเหตุอะไรแล้วเดี๋ยวเด็กเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะไปเองเราก็ยังไม่ได้ทำพิธีอะไรส่งเนาะแล้วเราก็คิดว่าจบเนาะ ก็ กลับเข้าห้องทุกคนก็กลับบ้านเรียบร้อยเราก็ยังเล่นกับหลานเราอยู่เด็กเพิ่งเกิดกันแล้วน่ารักน่ารักน่ารักเด็กเขาก็มองข้างๆจากสักพักหนึ่งเว้ยขึ้นมาแล้วก็หันมาดู ไอเด็กผู้ชายผีมันยังไม่ไปจ้า มันมามันยังอยู่แล้วก็คงมาดูเด็กตัวเล็กอะนะ พอมาดูเด็กตัวเล็กเด็กก็แบบร้องไห้ปิดตาแล้วก็ร้อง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 แล้วก็เออไม่ไม่ตามแม่ไปล่ะ เออมากลางคืนฝันอีกแล้วจ้าหมอปลายนี่ถ้าหนักก็ น่าจะมีลูกได้หลายคนแล้วอะคือไปที่ไหนนะพวกเนี้ยที่เวลาเขาจะไปเกิดอะเขาจะชอบมาหาตลอดเลยตอนกลางคืนก็นอนเราก็เอาท่านยมล็อกแล้วนะแต่ก็คือไม่ได้บอกไงว่าไม่ให้เด็กคนนี้มันเข้ามาคือเราไม่ได้ระบุเจาะจงเพราะว่าเราคุยกับเขาแล้วมันเหมือนกับการที่เราอนุญาตแล้วใช่ไหมตอนคืนเขาเข้ามาที่ห้องแล้วห้องที่โรงแรมอ่ะมันก็จะเป็นแบบมองมองเห็นห้องน้ำเลยอ่ะ คือฝาชักโครกอ่ะมันปิดเองแล้วก็ก๊อกน้ำอ่ะมันก็เหมือนมันบิดซ้ายบิดขวาแต่น้ำมันไม่เปิดถามว่าเห็นได้ยังไงคือ ปายชอบนอนเปิดไฟตรงห้องน้ำแล้วปายก็ไม่ได้ปิดม่านปายก็เลยยังมองอยู่เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันกึบกับกึบกับกึบกับเว้ยก็แบบเฮ้ยช่างหัวมันก็ใส่ผ้าปิดตา กินยานอนหลับจ้ะทีนี้หลับหลับลึกฝันเลย ขอมาเกิดได้ปะ ขอมาเกิดเป็นแม่ได้ปะอืมจ้ะขอบคุณค่ะพอหันหน้ามาหันหันหน้ามาแบบเหมือนในฝันอะนะหันหน้ามาปุ๊บ ไอเด็กคนเนี้ยตามันโหลเขียวเป็นดำๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่มีตาขาวอ่ะเขาตาเขาดำหมดเลยอ่ะแล้วเขาก็ตัวเล็กๆเขาก็นอนเงี้ยอ่ะมาเกิดได้ไหมมาเกิดได้ไหมทีนี้ก็ทีนี้ก็สะดุ้งเลยแต่การสะดุ้งของใบอ่ะมันโคตรทรมานเพราะว่าไปกินยานอนหลับแล้วมันเหมือนมันตื่นไม่ได้อ่ะมันตื่นไม่ได้ไม่ได้โดนผีอำนะแต่มันตื่นไม่ได้จริงๆก็เลยแบบเฮ้ย ยังไม่มีแฟน <laughs> ถ้าอยากมาเกิดอะหาแฟนให้หน่อยแป๊บเดียวมันหายไปเลย <laughs> อันเนี้ยก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเจอล่าสุดที่เร็วๆนี้เลยนะมันก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งซึ่งถือว่าปายก็มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ที่แปลกเราไม่ไม่เคยเจอกันที่คนจะมีลูกกันแบบผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะเขาต้องใช้วิธีไหนแล้วมันก็ไม่เหมือนวิธีของคนไทยที่ทำแบบนี้เขาจะต้องไปอยู่โรงแรมเขาต้องเก็บตัวยังไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเด็กการที่ทำ ไอ วี เอฟ ทำนู่นนี่นั่นน่ะเด็กที่เสียชีวิตในท้องเนี่ยเขาเขามีกระบวนการในการที่เขา สามารถฆ่าน้องเพื่อที่จะเข้ามาอยู่แทนแต่เข้าไม่ได้ก็เลยกลายเป็นผีที่เดินตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ ที่อีกแบบนึงให้ความรู้เราด้วยแล้วก็รู้สึกสงสารเด็กด้วยแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นเพศเดียวกันหรือใครที่อยากจะทำลูกโดยวิธีที่ไม่ใช่แนวธรรมชาติอะนะปายก็อยากให้ทุกคนอะคิดให้ดีนะคะแล้วก็ลอง เลือกแบบวิธีที่มันมันมีฤกษ์ที่ถูกต้องเช็คดวงสักหน่อยว่าช่วงเนี้ย สามารถคลอดได้ไหมหรือคลอดไม่ได้นะคะจริงๆเราคลอดเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้เสียชีวิตเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะแต่ว่ามันไม่คุ้มกันที่การที่เด็กจะมาแท้งก่อนแล้วคุณก็จะต้องเจ็บตัวฟรีหลายรอบแล้วจะมีเด็กมาตามแบบนี้ควรจะทำให้มันสำเร็จภายในครั้งสองครั้งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีวิธีในการขอพรมีวิธีในการที่จะเตรียมตัวแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะก็อยากให้คิด คิดเยอะๆคิดดีๆอย่าเห็นว่าลูกเป็นตุ๊กตาละกันจ้ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะจากเรื่องเล่าจากพรายจ้า ถ้าใครชอบนะคะเรื่องเล่าจากพรายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปขอลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย สำหรับใครที่แบบ ต้องทำเนาะอยากมีลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่นะคะดูแลตัวเองให้ดีดูแลครรภ์ให้ดีดูแลลูกให้ดีนะคะคอยวัดชีพจรอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กข้างในถ้าเขาไม่ดิ้นขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนะคะนี่ก็ดูแลดีๆนะคะ